สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์นะครับ2อย่างก็คืออย่างหนึ่งก็คือ สายพันธุ์กล้วยหักมุกอันดามันนะครับสำหรับการสายพันธุ์กล้วยหักมุกนะครับ จะมี2อย่างก็คือกล้วยหักมุกไทยแล้วก็กล้วยหักมุกอันดามันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นการไม้ค้ำกล้วย ตัดไม้ค้ำกล้วยมาค้ำกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างไม้ค้ำกล้วยนะครับ ที่ง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือ ผมก็จะตัดแบบอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มันก็ง่ายดีนะครับ เนี่ย ด้านที่เราตัดไม้ไผ่นะครับ เราก็ให้เหลือไว้ เหลือตัวเป็นไม้ค้ำไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่จะค้ำนะครับ อยากให้เป็นกิ่งสักประมาณเท่านิ้วโป้งมือเป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้านิ้วก้อยก็ได้เหมือนกัน แต่ก็คงจะไม่มั่นคงนะครับ แล้วก็ตาข้อนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตัดหมด เราก็ยังเหลือตาตัวนี้อีกอันหนึ่งเผื่อนะครับ เผื่อยังไง เผื่อก็คือว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ ความสูงไม่ถึงเราก็ยัง มีตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันสูงเกินไม้ของเรามันยาวเกิน เราก็ยังใช้ตัวนี้ค้ำได้นะครับ ปกตินะครับ การค้ำกล้วยก็จะเป็นการค้ำแบบอย่างนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็ค้ำอยู่ แต่ว่ามันเปลืองไม้แล้วก็เปลืองพื้นที่ครับสำหรับการค้ำตัวนี้ก็จะถือว่าดีนะครับ แต่เราก็ต้องรู้วิธีค้ำนะครับ อย่างถ้าเกิดกล้วยออกมา ในบริเวณอย่างนี้ครับ ถ้าเขาออกมา เราก็จะรู้แล้วว่าจุดศูนย์ถ่วงของเขาอยู่ตรงไหน เขาจะโน้มมาข้างหน้าทำให้ต้นหัก เราก็สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ วิธีการสอดเข้าไป เราจะสอดให้ติดอยู่กับตัวนี้นะครับ ติดกันเลยนะครับ ติดอยู่กับนี้เลย ขึ้นมานะครับ ใกล้ๆเครือหวีกล้วยนะครับ ขึ้นไป ดูปริมาณทรงหน่อยนะครับ แล้วก็ มาปักไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะขุดไว้เป็นดินนะครับ ลึกไว้สักนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ลงมาสักประมาณขนาดนี้นะครับ เป็นตัวค้ำ เวลาที่เกิดโยก เวลาอารมณ์พัดมาเสร็จปุ๊บโยกเขาก็จะถอยหลังออก แล้ววิธีตัดนะครับ ผมจะตัดเฉียงหน่อย เป็นตัวค้ำให้มันลึกลงเรื่อยลึกลงเรื่อยในตัวเนี้ย จะเหมาะนะครับ จบไปกับการค้ำกล้วยแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ค้ำแบบสบายๆนะครับ ในจุดนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็เหมาะนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับกล้วยหักมุกนะครับ ที่ผมปลูกอยู่ก็จะเป็นหักมุกอันดามัน หักมุกอันดามันเนี่ยลักษณะหวีของเขานะครับ จะหวีใหญ่หวียาว คุณสมบัติความอร่อยรสชาติ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าหักมุกไทยจะเล็กกว่านะครับ รสชาติ เท่าที่ลองสอบถามพี่เขาดูที่ซื้อมาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่วิธีการกินกล้วยหักมุกนะครับ เขาจะไม่นิยมเอาไปทำอย่างอื่นมากมาย เป็นหนึ่งของเขาเลยนะครับ หักมุกอันดามันก็คือ เขาจะเน้นการเอาไปปิ้งนะครับทำกล้วยปิ้ง ปิ้งแบบไหนคือปิ้งทั้งเปลือกนะครับ รอให้เขาสุกดีๆนะครับ สุก ไม่ต้องเป็นกล้วยห่ามนะ เป็นกล้วยสุกหน่อย แล้วก็เอาไปปิ้ง ลูกหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณ 50 บาทเลยนะครับ ในช่วงระยะที่กล้วยที่มีราคาแพงๆหน่อย กล้วยหนึ่งที่ออกทีวีนะ อยู่ประมาณสัก1ลูก 50 บาท จะกินอร่อยกินหอมกินหวานมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆนะลองไปหามาปลูกนะครับ มันอาจจะมีแถวบ้านเพื่อนๆนะครับ ที่ลองในละแวกข้างๆ ทุกวันนี้เราก็เล่น Facebook ออนไลน์กันแล้วนะครับ เราก็ลองสอบถามเพื่อนไปว่าบ้านเพื่อนคนไหนมีมั่ง แล้วเราปลูกสายพันธุ์กล้วยชนิดไหนมั่ง อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนโดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองหากล้วยหักมุกอันดามันลองมาปลูกดูนะครับ ว่าเอาไว้ปิ้งย่างกินเนี่ยจะอร่อย สำหรับผมไว้LAB 13นะครับ ก็มาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ดูสายพันธุ์กล้วยแล้วก็ไม้ค้ำกล้วยในวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ ขอวันนี้ขอสวัสดีครับ